มาอยู่ทางขวาของลุงเด้อ
เออ ทางขวาโอ้ยขนลุก
นี่เขาหันหน้าใส่ทางเลยใส่ขวานี่ว่าคนวิ่งลูก
โอ้ยขนลุก เขาจะไม่ได้ขัวอีนี้สิยะ
ทางขวานี่ตั้งนี่เลยนะ
โอ้ยเขาได้ขัว
นี่ตั้งตาเพื่อนนี่ พอดี balance เลย เอาไปหาธูปหาหยังบันขึ้นมาจุดบัน ไปจุดธูปขึ้นมา
อันนี้เขาเสียไป
เดี๋ยวสิเสียบให้ไปจุดธูปมาสักก้อนเอาว่างไว้นี่
ทูบเท่าใดบัดนี้
อยู่ในหันเขาเจ้ามัดไว้แล้ว เอามาสอง
คนละคู่
คนละอัน
น้องเติ้ลเอาไหมลูก
บอก
เอา
ให้หลานบ่
กันเลยดอก เอาคนละชุด
ขึ้นคลิปแล้วนะ
ฮะ
ขึ้นคลิปแล้ว เพิ่งขึ้น
มาลูกมา งามไหม
มันเป็นยังไงเนี่ย
อือหือ
ครั้งแรกเลยที่ขึ้น
บอกครั้งแรกเลยนั่งอยู่ลูกนั่งอยู่กินนมเสีย เจ้ายังไม่ได้กินอะไรลูกเจ้ากินนมเสีย ดีไหม ถ้าย่าพากราบพญานาคกราบเลยนะ เพราะหนูจะได้มีโชคมีลาภหนูจะได้เรียนเก่ง
จักรยานใคร
น้องแหม่มก็กำลังจะไป จุดธูปนะจุดธูปเพื่อจะได้เอาขึ้นมา มาคารวะปู่
แม่ขอรูป เดี๋ยวเอาไหนมาวาง
อืม
จันหอมชาแนลส่งมา
<coughs> เต้นมาเฝ้าอันนี้กล้องให้เห็นอัน ย่ากับอันป้าแหม่มดู
เขาแอบไปบ่ดึงออกมาอีกนิดบ่
มาส่ง
ดึงผ้าดอกนิด ติดกับต้นไม้ดอกไม้เกินไป
ไหน
นี่ไง
ดึงมาทางนี้
ดึงออกมานิดหนึ่งได้ ให้ดูระวังขาพอปูโอเคนิดนึง
เอาโอเคแน่นละ
นิดหนึ่งสวยละ เลยบัดนี้
เออมาบัดนี้ นะเจ้าอยู่ทางขวาเพราะว่าเจ้าข่อยอยากให้เจ้าอยู่ขวา
โอเคขอบคุณค่ะ
นั่งลงเลย
ธรรมดาเป็นแม่น่ะที่อยู่ขวาน้องเด้
บ่เป็นหยังอันเจ้าที่เจ้าทางเจ้าสิได้โชคลาภ
โอเค
คนประจำอันนี้เป็นผู้สนับสนุนที่ปรึกษา
โอเค ได้แจกย้ายห่างหมดเถอะละ
องค์ปู่ปาริจิตนาคราช
เออพอเลย
เคารพศรัทธาของ FC ทั่วโลก แม่เพียรกับน้องแหม่มนำนะคะ
สุภาพจันแก้วเด้อ
คารวะเป็นลูกเป็นหลานมาแต่ใดแต่ใดแล้วก็ให้น้องนะมีโชคมีลาภคันพ่อเป็นจับใจไออุ่นก็ให้ได้โชคได้ลาภทางขวานั่นละ
ลองให้แน่เด้อ
มองที่ มันพ่อเพิ่งพ่ออิงลุงปลาได้ใกล้แน่บริขวมถนนหนทางมาหาปูกับคารวะได้ง่ายๆคันเป็นไปได้ก็บ่อยากให้ขวมถนนหนทางดอกให้อยู่นำกันฟังนี่ล่ะ ฟังใกล้ปูนี่ล่ะ
เป็นหัวเรี่ยวหัวแรงซอยกันเนาะถ้ามีบางมีได้สมปรารถนา
เด้อปูเด้อ
ได้เด้อพอเอ้ย
บ่ลืมบุญลืมคุณดอกท่านผ่านไปก็ได้ วางไว้ซะก่อนเฮาจังเอาไปปักข้างใต้เฮากราบก่อน เต้นมากราบไหมลูกมากราบไหมลูก
มาเร็วลูกมากราบ
ครับคุณนะหลานเฮากราบเลยข้างหลังโอ้ยแม่เอ้ยคนหัวลูกเห็นน้องเต้นกราบ นะเขาว่าผู้ชายหัวทอกำปั้นกับแข็งขวัญได้ไปนำ ไปบัดนี้
ว่ามันนี่คือภูมิใจใช่ล่ะ
ภูมิใจบ่
ภูมิใจ
ได้
ได้ขึ้นคู่กับลุงเนี่ย
ไปเบิ่งเวลาก็อันนี้ 11 โมงอันยังบ่ถึง10 โมงคักเหลืออยู่
59
15ดีปะ เป๊ะเป๊ะไป
โอ้สุดปรารถนา
ไป
สมปรารถนาอยากเฮ็ดมาที่แรกอยากขึ้นก็บ่ได้ขึ้นเนาะ
ขวมไปขวมมาเฮาเฒ่าไปเฒ่ามาขวมถนนมันบ่ค่อยดีพูนละยังไดก็ได้
จากแหละเพื่อนเยอะเพื่อให้อยากอยู่หัวใครที่ว่าใครจะรู้ บุญไผ บุญมั่นเนาะ
ภาระได้ลังเทือก็ได้อันคือจังอัน ที่มาอยู่น้ำมันนี่กะที่ทางก็ได้ลังมองเขาเจ้าก็โอ้ยซอยแน่คุณหมอซื้อให้แน่ราคาถึกๆนะเขาเจ้าอันย่านอันธกสอันยึดหั่นนะ เอาเดี๋ยวนี้เอาเดี๋ยวนี้ได้เห็นว่าเฮาเพิ่นมีเงินสแปรไว้แล้วหั่นนะ เอาก็เอาเห็นว่า คันเฮาไปทุ่มเบิดหลายผัดเขามาบอกถึกๆผัดบ่มีปัญญาเอาได้บาทนี่ เฮาลงทุนเบิดหลายเลยดิ เบิ่งนี่หันหัวรถก็หันไปทางนั้นแล้วล่ะแม่มแต่เก้าบ่ได้จอดหันหัวรถไปทางนั้นได เออจอดแต่เก้าหันหน้าเขาหน้าลุงพุ่นเด้อ
เจ้าเป็นแม่ฮักแม่แพงล่ะ เบิ่งแย่งกันเนาะเฮา
เบิ่ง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 อ้าว
ท่องคาถาเราบ่ปะนี่บ่ต้องท่องก็ได้
ไปท่องก็ได้เฮาอยากให้มันเข็ดเข้าไปอีกเอาของเพิ่นนี่แหละเพิ่นเป็นคนธุรกิจทางที่ดินได้
แม่น
ปูนี่ พูดนะ บักละเอาไปตั้งไว้ไกลๆพูดลูกตั้งไว้ทางนั้นเลยจังมากราบเด้อดูหลานหน่อยก็ซอยเด้ เออตั้งไว้ลูกอรหันต์มาให้มันถึกเด้อให้มันถึกความแม่มเจ้าเด้อเออ
โอเคขอบคุณครับ เจ้าขึ้นมาทางไหนมายาย
สาธุขอให้คุณแม่
นั่ง
ทุกท่าน
เลยอ่ะนั่ง
เดินทางปลอดภัย
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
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 อิมินา
สกาเรนะชัยยะชัยยะ
ปริจิ
ปาริจิตนาคราช
มหา
ราพัง
ปสิทธิเม นะมะนาโคอริยะเมตไตรโยโพธิสัตโตนะโมพุทธายะอีกรอบ อิมินา สกาเรนะ
ชัยยะชัยยะ
ปาริจิตนาคราชมหาลาภังปสิทธิเมนะมะนาโค อิริยะเมตไตรโยโพธิสัตโตนะโมพุทธายะ
ไม่ได้ตอบไลน์นะครับแต่ว่าเขียนให้
อีกรอบหนึ่งยายอิมินา สกาเลนะชัยยะชัยยะปาริจิตนาคราชมหาราพังปสิทธิเม นะมะราโค อิริยะเมตไตยะ อิริยะเมตไตโยโพธิสัตโตนะโมพุทธายะสาธุเด้อให้ได้สมความมุ่งมา่ปรารถนาเด้อพ่อปู่เอ้ย ให้มาอยู่ใกล้ๆ
ไปตีข้องบัดนี้
ถ้าหนูได้อีหลีกันจอดรถจอดลานมันก็บ่ยาก เห็นบ่
อันเฮ็ดแม่ อันเฮ็ดนี่ก็สิมีหม่องเฮ็ดร้านค้าหลาย
อยู่นำกันได้บ่
เพิ่นน่ะหลานกะ
บ่มีเทียน
น้อยเป็นคนขับรถให้ยายเด้อ
เออ ใหญ่มากขับรถเก่งๆเด้อ
ขับรถเก่งๆเด้อขับรถให้ยายเด้อ
เอาไปห้อง
ช่องเสือนะเดี๋ยวจะให้ไลน์ส่วนตัวมาคุยกัน
เอายาย แบ่งครึ่งกัน
เอาแม่ไปตีข้องบัดนี้
แบ่งกัน
สามแล้วเนาะตีข้อง
แล้วของตีไปใส่ล่ะ
อ้าว เดินไปหาไม้ตีข้องดูลูกมันอยู่ไหน
เอาโทรศัพท์ไปไหนอะเมื่อกี้
มันอยู่แถวนั้นแหละน้องแหม่ม อยู่แถวนั้นแหละ
เบอร์14เขาไปหาเมืองใด
คุณณัฐพล บางท่านอาจจะไม่ได้อ่านชื่อบางท่านก็ไม่ได้ตอบไลน์นะครับแต่ว่าถ้าเปิดแล้วคือเขียนให้ทุกคนนะครับ
ได้เด้อตีเด้อ
คุณธีระ
ได้เด้
ทีมงานก็ ขึ้นไลฟ์สดเพื่อให้บอกรายชื่อนะคะ
แนวตีข้องมาจังไหนจ้า
เห็นไหมป้าแท้แนวตีคองโอ้ยอยู่นี่อยู่นี่ห้อยอยู่นี่ มันมารวมกันอยู่นี่ตั้งสองอัน บ่อยแต่ถามก็เห็นโลดอ่ะมาทางอ้อมหลังเพิ่น
เขาตีทั้งท้องเปลี่ยนเมื่อคืนมาตีอันนี้แล้ว
บอกเอา
แล้วไปตีทั้งคุณ
ตีให้ดังๆระวังสาย <laughs> ระวังสายเสียกค่ะที ตีดังๆเลยน้องแมม
มือว่างตีอันนี้เราจะไปตีอันนั้นให้ได้ครู
เอาบอก เอามาให้กับพอดีเพื่อนหนามากเขาสิบริหาวะติ นะมันมารวมกันอยู่นี่
เออเอามาขาดกูเพิ่นให้ตีอยู่พี่เพิ่นบ่ให้ไปพุ่น
นะ โอ้สัมพอมันหาว่าเห็น <laughs> เออแมน <laughs> ผู้ยื่นให้ผู้เห็นกับแมนเฮานี่ล่ะเอา ให้มันโศกมันใส โอเคสาธุ นั่นอนุโมทามิ ไป ย่าไปเอารองเท้าก่อนลูกไป เอารองเท้ามาให้ย่าหน่อยลูกเอามาทางนี้มาวางทางนี้ให้ย่า
ถ่ายรูปให้น้ำเนี่ย
โน่นโน่น
ถ่ายรูป
เออได้ได้ นี่ถ้ายืนอยู่หมองนี้เลย ระวังลูกระวัง นั่นนะ เติ้ลมายืนตรงนั้นไหมลูกย่าจะถ่ายรูปให้เจ้า เติ้ล ไม่ถ่ายอ้าวเพื่อนนี่กะ <laughs> มาทางนี้นะแม่เพียรจะลงไลฟ์ให้หันเห็นปู่ปริจิตด้วยเนาะ สาธ
หนูจะขึ้นไปทั้งทายให้หนูเนี่ย
ุสาธุ ได้ได้ได้โอเคนะคะสวัสดีค่ะ
ลงแล้วยัง
กำลังลงนะจ๊ะ